ซื้อมาอะไรเนี่ย
แปดหมื่น
ซื้อมาแปดหมื่นราคาเมียอะนี่ครับ แอบซื้อรถนะครับ
กูบอกแล้ว
อะไรเนี่ย
ฮะ
อะไรเนี่ย
ไอ้นายมันบอกว่าให้ไปซื้อรถเพื่อมาลองของ
อะไร อ้างอีกอะ
แปดหมื่น
ลองของ
แปดหมื่นเมื่อกี้จบ
อะไรเนี่ยเพิ่งซื้อมาเลยเหรอ
แล้วเขาจะให้ยืมไหมล่ะแปดหมื่นเอง
ซื้อมาทำไมอะ
ฮะ
ซื้อมาทำไม
ยืมมาลอง
โอ้โห ไอเสียอยากเป็นวัยรุ่น X Max เหรอ
แปดหมื่นเองหายได้ดูดิ
แปดหมื่นแปดหมื่นเจ๊
แปดหมื่นแปดแปดหมื่นบ้านเลยเหรอ X Max แปดหมื่นปัญญาอ่อน คิดว่าเหมือนไม่รู้ราคา เอาดีๆ ราคาเท่าไหร่นาย
แปดหมื่น
แปดหมื่น
เออ เขาจอดไว้เฉยๆเขาไม่ได้ขี่ เราไปต่อมาถ่ายนายดู
ขอสลิป
ฮะ
ขอสลิป
โธ่ก็โอนไปแปดหมื่นแปดหมื่น
โอนไปสองรอบไง
โอนไปสองรอบไงเอ้ยเงินสดไม่ใช่เมื่อกี้ไปตักขายรถมาแล้วก็ได้เงินสดมา
ว่าเงินเงินสดอะไรไหนขอดูแปดหมื่นแปดหมื่นคุยอะไร
เงินสด
ไม่ใช่หรอก เอามาดู
ไม่ใช่เมื่อกี้สลิปมันไม่ไม่
ไม่ไม่อันนี้ อันนี้คือซื้อมาเองเหรอ ซื้อมาใช้เองเหรอ หรือไง
เออ เออ
อะ
เอาไปเจไปตลาดไงเขาบอก
อืม
เท่าไหร่ เท่าไหร่
ไม่บอก
เท่าไหร่
แต่ไม่ใช่แปดหมื่นแน่นอน โอ้โห
ก็แปดหมื่นเนี่ยโอนสองรอบ รอบแรกแปดหมื่น
อือหือเลวได้อีกทั้งลูกพี่ลูกน้อง